เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับอุดรรถบ้านครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับในทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube นะฮะ หรือ ไลน์ Application นะครับ ขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้นะครับ ขออนุญาตนำเสนอนะครับ รถยนต์ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งทนทานนะฮะ ดูแลง่ายประหยัดน้ำมัน เป็นรถยอดฮิตยอดนิยมนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้รถที่ไม่จุกจิกนะครับ ดูแลง่ายทนทานนะครับผมนะฮะ เป็น Toyota Altis นะครับผม หนึ่งจุดหก E VVT-i นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นรุ่นที่มีเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี VVT-i ยอดนิยมที่สุดแล้วครับนะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ทนทาน ไม่จุกจิก ดูแลง่ายนะครับ ตัวนี้นี่เป็นตัวที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะครับนะฮะสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ และขอตอบคำถามยอดฮิตยอดนิยมก่อนนะครับนะฮะ รถคันนี้เขาถามกันมาว่าใช่แท็กซี่หรือเปล่า เคยเป็นแท็กซี่หรือเปล่านะครับ ตอบได้เลยครับ คันนี้นะฮะ เป็นรถบ้านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะฮะ ไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ รถบ้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะฮะ สวยใสนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รับประกันได้เลยครับ มาพร้อมกับชุดแต่งนะฮะ รอบคันชุดแต่ง ออโต้พาร์ทจากโตโยต้าเลยนะครับ ของแท้นะฮะ ชุดแต่งจากโรงงานนะครับผม รถสวยเดิมบางสนิททั้งคันนะฮะ น็อตแทบจะไม่ขยับเลยนะครับ ทั้งคันนะฮะ รถผ่านการทำสีมาแล้วครับ โดยเจ้าของนะฮะทำมาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นนะฮะทำมาไม่นานเลยนะครับ สีสันยังดูสวยใหม่อยู่เลยครับผมนะฮะ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์พร้อมเลยนะครับนะฮะ รับประกันสภาพเช่นเดิมครับ การันตีไม่มีชนนะครับนะฮะถ้ามีชนหนักมาพลิกคว่ำจมน้ำรับคืนนะครับ สวยงามครับผมนะฮะ บางเดิมสนิทเลยนะฮะ ล้อแม็กมาแบบนี้คู่ตัวมาแบบนี้นะครับจากโตโยต้านะครับยางปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ยางถือว่าอยู่ในสภาพใช้งานได้นะครับ ดอกยังดีอยู่นะครับผมนะฮะ ใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนนะตอนนี้นะครับ ขับทางไกลได้เลยครับไปไหนก็ถึงนะฮะ เครื่องยนต์เดินดีนิ่ง ปกติมากนะครับ รถคันนี้วิ่งทางไกลนะครับมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ขับมาทางไกลเกือบเกือบสี่ร้อยโลนะครับมาที่อุดรธานีนะฮะเพราะฉะนั้นการันตีได้นะครับ สภาพเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างทุกอย่างปกติหมดนะฮะ ไม่มีปัญหาความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ไปดูภายในต่อเลยนะครับ กุญแจรีโมทมีมานะครับจากโตโยต้าเลยนะครับ รีโมทแท้จากโตโยต้าเลยนะครับ ใช้ได้ครับ กดรีโมทได้นะครับ สตาร์ทเครื่องกันเลยครับผม เข็มมาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะ เลขไมล์นะฮะ วิ่งมาเพียงแสนแปดหมื่นกิโลครับผมนะฮะ เลขไมล์มาแบบนี้นะครับผมนะฮะจากพิษโลกเลยนะครับ ภายใน บอกได้เลย สวยเนียบสุดๆเลยนะฮะ เบาะหนังสวยงามดูดีมากนะครับ สวยจริงๆไม่มีโทรมเลยนะครับผมนะฮะ ดูได้เลยนะครับลายไม้นะครับ สวยมากครับนะฮะ วิทยุโตโยต้านะครับใช้งานได้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะ แต่ปุ่ม volume เมื่อกี้ผมลองปรับดูนะฮะปุ่ม volume มันค่อนข้างก็เรียกว่าอะไรอะ บิดแล้วก็ตัวเลข volume จะขึ้นยากนิดนึงนะฮะแต่ก็พอบิดได้ครับนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับอัตโนมัตินะครับ มีปุ่ม overdrive นะครับผม พวงมาลัยสวยสดมากๆนะครับ ดูแบบชัดๆเลยครับ ซูมๆนะฮะ ชัดๆกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ พับข้างไฟฟ้านี่ใช้ได้นะครับผมลองพับดูแล้วนะครับนะฮะ พับกระจกข้างหูซ้ายหูขวาใช้ได้ปกติครับผม เบาะนะฮะ สวยดูดีมากๆเลยนะครับเรียบร้อยนะฮะน่าใช้มากครับสะอาดสะอ้านนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ รถอายุนี้ในสภาพแบบนี้นะครับถือว่าสวยจัดจริงๆนะฮะ มาดูมุมนี้กันต่อเลยนะครับ การันตีสภาพนะครับไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ เบาะ ภายนงภายในนะครับ ในราคาเพียงแค่แสนกว่าบาทนะฮะ แสนไม่เยอะไม่ถึงแสนกลางด้วยนะครับไม่ถึงแสนห้านะครับ รถสภาพแบบนี้นะครับ นะฮะ เบาะหลังนะครับก็จะมีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับไม่ฉีกขาดนะครับผมนะฮะ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ นะฮะ จัดว่าสวยตามอายุเลยนะครับผมนะฮะ ดูห้องท้ายกับห้องเครื่องต่อเลยนะครับ เปิดฝาท้ายดูเลยนะครับนี่นะฮะ หนึ่งจุดหก อี นะครับ วี วี ที ไอ นะครับผม การันตีความเดิมนะครับ ไม่มีชนแน่นอนนะครับมีชนรับคืนนะครับ ซอกตะเข็บ สันทุกสันนะฮะเดิมบางทั้งคันนะฮะ ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับผม ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับนะฮะ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ดูได้เลยนะครับ หลุมยางอะไหล่เรียบร้อยมากๆนะครับ สะอาดสะอ้านนะฮะ น่าใช้ทีเดียวครับนั่งสบายมากครับรถรุ่นนี้นะฮะ บอดี้ตัวถังกว้างขวางนะครับผม ภาษีนะครับ ถึงกรกฎาคมปีหกสี่ปีหน้าเลยนะครับใช้ไปเลยครับยาวๆนะฮะ หนึ่งปีนะครับผม ห้องเครื่อง ดูได้เลยครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับนะฮะ ไม่มีชนแน่นอนนะครับ ตะเข็บเดิมทุกจุดนะครับผม ดูได้นะฮะสติกเกอร์ นะฮะทุกจุดคานหน้าเดิมนะครับ ซ้ายขวานี้ไม่เคยแกะเลยนะฮะ คอนโซลซ้ายขวาไม่เคยแกะนะครับ นะฮะ ฝากระโปรงสวยกริบนะฮะเดิมจริงๆนะฮะเครื่องยนต์นะครับผม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ VVTi นะฮะ เดินนิ่งเงียบสนิทนะฮะ อัตราเร่งดียอดเยี่ยมนะฮะ ปกติทุกอย่างเลยนะครับ รถยนต์คันนี้นะฮะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวนะครับผมนะฮะ โลโก้เรานะครับ การันตีได้นะฮะ รถสวยพร้อมใช้นะครับนะฮะ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะฮะ ถ้ามีชนรับคืนนะครับ คันนี้พร้อมเลยฮะ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวนะฮะ เอาไปใช้งานได้เลยครับสำหรับรถที่ใช้ง่ายดูแลง่ายประหยัดน้ำมันนะฮะ โอ้ไหนก็ซ่อมได้อะไรมีทุกอำเภอทุกตำบลนะฮะ ทั่วประเทศไทยช่างร้านไหนซ่อมไม่ได้นะฮะ ไม่ต้องเข้าแล้วนะครับ ไม่ควรจะเป็นอู่แล้วนะฮะ ถ้าอู่ไหนดูแลรถรุ่นนี้ไม่ได้นี่ ไม่ควรไปหาแล้วนะฮะ ครับผม เช่นเดิมครับ มีบริการขับส่งทั่วไทยนะครับ นะฮะ เพียงขอให้ท่านชอบรถรุ่นนี้นะครับ โทรมาคุยกันนะฮะ จัดส่งได้นะครับ รายงานชัดเจนตรงทุกประเด็นครับผมนะฮะ อ้อ นิดนึงนิดนึงนะฮะ ลืมครับผม มีตำหนิตรงนี้นะฮะ มาจากเจ้าของนะครับ ตรงนี้นะฮะ นะฮะ เปิดประตูชนเสามานิดนึงนะฮะ เป็นลักยิ้มนะฮะ มองแทบไม่รู้เลยนะครับนะฮะ มีตำหนิสีแค่นี้เลยนะฮะ โอ้ เกือบลืมบอกนะฮะ ครับผม โอเคครับ ทุกท่านครับ ใครสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม
เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม